วัดน้อยซิสทีนอันโด่งดังไม่ได้เป็นเพียงสถานที่เลือกตั้งสมเด็จพระสันตะปาปาเท่านั้น แต่ยังเป็นที่รับศีลล้างบาปสำหรับเด็กๆ ภายใต้ผลงานอันน่างดงามของไมเคิลแองเจโล ในวันฉลองพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้าง สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงโปรดศีลล้างบาปแก่เด็กจำนวน สิบสาม คน พระองค์ประทานโอวาทตามธรรมเนียมแก่ผู้ปกครองในช่วงเวลาสำคัญอย่างนี้ จงขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพร
Che tutti li ami, le ricordino e ringrazino Dio per questa grazia
ในการเป็น คริสตชน นี่คือสิ่งที่พ่อ อยากสนับสนุน ให้พวกลูกทำ
di
ขณะที่พวกเขา ยังเป็นเด็ก
venire a essere cristiani.
พวกเขาควรได้เรียนรู้ที่จะอธิษฐานภาวนา
Questo è un compito che io vi consiglio di fare.
อย่าง น้อยก็ด้วยมือของพวกเขาเอง
Da bambini che imparino a pregare, almeno fare così con le mani, con i gesti, ma da bambini che imparino la preghiera,
ด้วยท่าทางของพวกเขา ขอให้พวก เขาได้เรียนรู้ที่ จะอธิษฐานตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เพราะการอธิษฐานภาวนาจะเป็นสิ่งที่
perché la preghiera sarà
ทำให้พวกเขามี
quello che gli darà forza durante tutta la vita,
พลังไปตลอดชีวิต รวม ถึงการอธิษฐาน
nei momenti buoni per ringraziare Dio, nei momenti brutti per
ภาวนาในช่วงเวลาที่ดี ต่างๆ เพื่อขอบพระคุณพระเจ้า
trovare la forza.
รวมถึงช่วงเวลาที่ทุกข์ยากลำบาก เพื่อขอประทานความเข้มแข็ง แม้จะทรงมีพระอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า แต่สมเด็จพระสันตะปาปายังทรงยืนขณะทรงเทศสอน ซึ่งมันสั้นและเหนือความคาดหมาย พระองค์ทรงพยายามทำให้ครอบครัวเหล่านี้รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน โดยทรงหยอกล้อเกี่ยวกับของขวัญของเด็กๆ ที่กำลังร้องไห้ ตอนนี้ทุกคนเงียบกันหมด
Adesso sono tutti zitti, tutti bene,
และนั่นก็ดี แต่อาจจะมีสักคนสังเกตเห็น
ma forse qualcuno
และพวกเขาก็จะเริ่มต้นร้องกัน อีกครั้ง
darà il là
เด็กก็เหมือนกับซิมโฟนี
eh? Incomincerà.
พวกเขา ทั้งหมดจะเข้า
E come i bambini sono sinfonici, tutti andranno dietro di questo.
ร่วมวง ปล่อย พวกเขาร้องไห้ ป ล่อยพวกเขาร้องไปเถิด
Lasciateli gridare, lasciateli piangere.
ที่จริงอาจมีคนใดคนหนึ่ง ร้องเพราะหิวนม
Forse qualcuno piange di fame.
ป้อนนมพวกเขาก่อน
Allattateli, eh?
ปล่อยให้พวกเขาได้แสดงออกอย่างเต็มที่
Con tutta libertà.
การโปรดศีลล้างบาปแก่บุตรของเจ้าหน้าที่ของสำนักวาติกัน ภายในวัดน้อยซิสทีน เป็นเพียงหนึ่งในประเพณีหลายๆอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของนครรัฐวาติกันแห่งนี้